ผม Diamond Master ดัช ภัทรพงษ์กิตินะครับ จริง ๆ ตอนนี้อายุจะเข้า สามสิบสาม แล้ว เพราะว่าอีก สี่ วันจะเป็นวันเกิดเนาะผมเคยได้ยินคนพูดนะครับว่าชายหนุ่มที่เกิดราศีกันย์มักอาภัพเรื่องความรักครับ อันนี้ส่วนใหญ่นะ ผมเองก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นครับ เพราะเลยทุกวันนี้ก็เลยเป็น auto sales เนาะที่มีแต่เงินครับแต่ไม่มีแฟน <laughs> ก็ผมเองก็ ขายของนิดนึงเนาะนานๆได้ขึ้นนะครับก็ตัวเองก็เติบโตมาจากธุรกิจก่อสร้างนะครับ เพราะว่าคุณพ่อเป็นวิศวกรครับ ส่วนคุณแม่ทำธุรกิจวัสดุก่อสร้างเนาะในอดีตก็มีโอกาสครับไปเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์หลายปี แล้วก็ปัจจุบันนะครับจบปริญญาโทเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากสแตมฟอร์ดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำอะโทมี่เข้าเดือนที่ สิบสาม แล้วครับ ซึ่งรายได้รวมก็เลยครึ่งล้านบาทไปไกลแล้วเนาะแล้วผมเองก็จบ auto sales ตั้งแต่ หก เดือนแรกนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมสำเร็จเร็วผมมองว่าผมแค่กล้าตัดสินใจมากกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดใน part ของ Why Atomy ทำไมผมถึงเลือก Atomy เนาะ ซึ่งผมผมเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านในห้องนี้มี Why Atomy ของตัวเองอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมจะมาขอแชร์ข้อมูลระหว่างระหว่างวัยของเราแล้วกันว่าคนอายุ สามสิบสอง เนี่ยทำไมถึงเลือก Atomy และผมเห็นอะไรใน Atomy นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยอยู่ในวงการเทรดหุ้นเนาะแล้วก็บาดเจ็บมาครับ ซึ่งผมอาจจะชอบคำว่า passive income มากๆนะ เพราะเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจเหมือนเสือนอนกิน แต่พอมาทำอะโทมี่นะครับเป็น passive เหมือนกันแต่เสือนอนไม่ได้นะครับทุกวันนี้ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่สไลด์แรกเนาะซึ่งก่อนต้องบอกแบบนี้ครับว่าผมเรียนการตลาดมาสิ่งหนึ่งที่การตลาดเขาสอนเนี่ยการที่เราตัดสินใจทำธุรกิจที่มีสินค้าเป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนเนี่ยเราต้องดูว่าสินค้านั้นนะสามารถขายตัวเองได้ไหม สินค้านั้นสามารถทำให้คนซื้อซ้ำได้ไหมถามว่าวันนี้ถ้าสินค้าดีคนซื้อครั้งเดียวทำไปก็ไม่สำเร็จครับอะโทมี่ครับมีกลยุทธ์หนึ่งที่ชื่อว่า absolute quality absolute price ครับซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็คือสินค้าคุณภาพดีที่สุดในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมไม่เชื่อตอนแรก เพราะว่าเราโตมากับสังคมที่ว่าของดีต้องแพง ผมจำได้ว่าผมซื้อสกินแคร์ครั้งแรกในชีวิตนะครับ เป็นแบรนด์ของสวิตเซอร์แลนด์ ถ้าพูดชื่อไปทุกคนจะรู้จักนะ แต่ผมไม่กล้าพูดกลัวโดนฟ้องนะครับ ก็ ก็เป็นแบรนด์ของสวิตเซอร์แลนด์ครับ ซึ่งครีมเนี่ยกระปุกละประมาณ สองหมื่นห้าพัน ในสมัยเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะ แพงกว่าทองครับ โฟมล้างหน้าเนี่ยหลอดละ สามพันห้าร้อย ซึ่งครีมกระปุกเนี่ยใช้ได้ประมาณ สอง เดือน แต่หลังจากผมได้เจออะโทมี่ครับ ผมได้เปิดใจใช้ Absolute ครับ เซ็ตละ หกพัน ทุกวันนี้ผม save เงินไปปีละเป็นแสนนะครับกับการใช้สกินแคร์ แต่ที่มากกว่านั้นครับ เงินเหลือเยอะ แต่คุณภาพชีวิตไม่ตกลงเลย และผมว่ามันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ซึ่งการที่อะโทมี่มีสินค้าที่ดีในราคาถูกเนี่ยไม่ใช่แค่เขาใจดี แต่ว่าเขามีระบบการจัดการภายในที่แข็งแรงมากๆเนาะ เพราะว่าหนึ่งครับอะโทมี่ไม่ทำการตลาดใดๆเลยในรูปแบบโฆษณานะ เราจะเห็นได้ว่าเขาไม่เคยจ้างนางนางแบบหรือนายแบบมายืนถือสินค้านะครับ ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยการทำธุรกิจและโดยที่ไม่ทำการตลาดเนี่ยมัน save cost ไปได้เยอะมากครับ ข้อสองนะครับเราสั่งผลิตสินค้าในจำนวนที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้ราคาที่ดีที่สุด ซึ่งไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่จะกล้าสั่งผลิตสินค้าในจำนวนนี้ เพราะว่าเขากลัวเรื่องสินค้าค้างสต็อกนะครับแต่ว่า Atomy เนี่ยมี volume ฐานลูกค้าที่ใหญ่มากเนาะข้อสามครับเรามีนโยบายครับในการจ่ายค่าสินค้าเป็นเงินสดภายใน เจ็ด วัน ถามว่าวันนี้ถ้าเราเป็นโรงงานเป็นคู่ค้ากับ Atomy อ่ะผม happy นะ เพราะว่าผมทำธุรกิจวัสดุก่อสร้างเนาะเรารู้ดีว่าเวลาลูกค้าเนี่ยเป็นผู้รับเหมาเขาจะมีเครดิตครับ สิบห้า วันถึง สามสิบ วัน และใครเป็นคนแบกหนี้เหล่านั้นล่ะคือเรา ถ้าเราไม่มีทุนเราตายครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับเรามีนโยบายครับในการออกเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย ซึ่งทุกคนนะครับพร้อมที่อยากจะก้าวเข้ามาเป็นคู่ค้ากับ Atomy เนาะซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นกลยุทธ์ที่แข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกบริษัทที่จะทำได้เนาะ เรามาดูกันต่อครับ ยอดขายปีล่าสุดของ Atomy ครับอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน ล้านครับ แต่ที่มากกว่านั้นคือสินค้าของเราราคาเริ่มต้นที่หลักสิบจนถึงหลักหมื่น ไม่มีหลักแสนเลยนะครับ แต่การที่จะขายสินค้าและก้าวขึ้นไปแตะ หกหมื่นหกพัน ล้านได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นนะครับ คืออัตราการคืนสินค้าครับ บริษัทเรามีอัตราการคืนสินค้าที่น้อยที่สุดนะครับแค่เพียง ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่า ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ใช่การคืนสินค้า แต่อาจจะสินค้าชำรุดระหว่างขนส่งและเป็นการเปลี่ยนมากกว่านะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพูดถึงสินค้าดีในรูปแบบของการไม่ลงลึกถึงสินค้า แต่เราจะคุยเรื่องการเติบโตและตัวเลขเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันต่อนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า ครับ ทุกท่านจำได้ไหมครับ นั่นคือปีที่มีโควิดมา ทั่วโลกได้รับผลกระทบหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม บางธุรกิจครับ ปิดตัวลง หลายธุรกิจครับ ขายบริษัทลูกทิ้งไปเพื่อรักษาบริษัทแม่ไว้ บางธุรกิจครับ ไล่คนออกเกือบหมด เพื่อคงสถานภาพสถานะของบริษัทไว้ หลาย ๆ ธุรกิจนะครับ ยอมแม้กระทั่งว่าขาดทุนให้น้อยที่สุดครับ ในปีนั้นครับ Atomy มียอดขายที่ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท แต่ในช่วงวิกฤตโควิด สาม ปีซ้อนนะครับ เราขยับยอดขายนะครับ จาก สามหมื่นสามพัน ล้านขึ้นมาเป็น หกหมื่นหกพัน ล้านบาท ในช่วงวิกฤตนะครับ ที่หลาย ๆ ประเทศเขาเดินต่อไม่ได้ แต่ตัวเลขหนึ่งที่มันน่าว้าวกว่านะครับ คือตัวเลขจำนวนผู้บริโภค ในปี สองพันสิบเก้า ครับ โควิดระลอกแรก Atomy มีจำนวนผู้บริโภคเพียง หก ล้านคนทั่วโลกนะครับ แต่ในช่วงวิกฤตโควิดครับ ในช่วงที่ประเทศเขาล็อกดาวน์ ในช่วงที่คนใช้จ่ายเงินยากที่สุด เราขยับตัวเลขผู้บริโภคขึ้นมาจาก หก ล้านเป็น สิบหก ล้านครับ ซึ่งตรงนี้มันแสดงให้เห็นว่าสินค้าของเราคือสินค้าที่ชาญฉลาดที่คนเลือกใช้ที่สุดครับ อย่าลืมนะครับ ตอนวิกฤตโควิดเนี่ย ช่วงล็อกดาวน์เนี่ย เราต้อง work from home ใครที่มีครอบครัวมีลูก ลูกต้องเรียนที่บ้าน เราต้องแบ่งเงินไปซื้อแท็บเล็ตซื้อคอมพิวเตอร์ การที่เราจะเอาเงินน่ะเจียดๆมาซื้อสกินแคร์ซื้ออาหารเสริมถ้าคุณไม่รวยจริงช่วงนั้นไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินเก็บจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ยากครับ แต่นี่คือธุรกิจที่มีสินค้าที่ขายได้แม้แต่ตอนวิกฤตและเติบโตในช่วงวิกฤต เพราะฉะนั้นปรบมือให้ Atomy ครับ ก็ด้วยการที่ผมเรียนการตลาดเนาะก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักบริษัทเนี่ยเราต้องดูเป้าหมายในการบริหารของบริษัทก่อนอะโทมี่ครับมีเป้าหมายในการบริหารบริษัทเนี่ยอยู่ที่ สาม เป้าเนาะเป้าแรกของเขาครับคือ customer success ครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือความสำเร็จของผู้บริโภค เขาบอกว่าความสำเร็จของลูกค้าคือเป้าหมายสูงสุดของบริษัทครับผมได้ยินคำนี้ผมตกใจนะการที่เราเรียนการตลาดมาเนี่ยเราจะมีโอกาสครับโอกาสที่ได้ดูเป้าหมายในการบริหารของบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยเนาะซึ่งไม่ใช่ทุกบริษัทนะที่เขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับมากกว่าตัวเอง บริษัทส่วนใหญ่ครับจะพูดเสมอว่าฉันจะก้าวขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งไปเป็นเบอร์สองไปเป็นเบอร์สามใดๆก็ตามแต่ แต่อะโทมี่ไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลยนะครับเขาพูดถึงแค่ว่าเขาจะส่งมอบอะไรให้ผู้บริโภคได้ เขาทำให้ผู้ผู้บริโภคสำเร็จยังไงนะครับ ข้อสองครับเราจะเป็น distribution hub ครับ อนาคตครับอะโทมี่จะไปเป็นศูนย์การขยายสินค้าของโลก ไม่ใช่ของในประเทศนะ วันนี้เราไม่ได้โตแค่ในเกาหลี เราไม่โตแค่ในประเทศไทยครับ แต่เราโตในเวทีสากล การที่จะไปตรงนั้นได้เนี่ยอะโทมี่มีกลยุทธ์พิเศษที่เรียกว่า จี เอส ที เอส ครับ ซึ่ง จี เอส ที เอส เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่เฟ้นหาวัตถุดิบ ที่ดีที่สุดในแต่ละประเทศ แล้วนำมาผลิตสินค้าและจัดจำหน่ายบน Atomy Shopping Mall ครับ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าผมอยากให้จินตนาการภาพตามผมนะ วันนี้ Atomy เหมือนนักนักธุรกิจชาวเกาหลีหนึ่งคน แบกกระเป๋ามาหนึ่งใบ เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ถามว่าวันนี้ถ้าเขาเป็นนักธุรกิจชาวเกาหลี เขาจะโกยเงินกลับประเทศไทยอย่างเดียวก็ได้ เราเป็นในเราเป็นฐานะเหมือนเหมือนเป็นนายหน้า เราก็รับคอมมิชชั่นจากเขาอยู่แล้ว แต่เขาจะโกยเงินกลับเกาหลีอย่างเดียวก็ได้ แต่เขาไม่ทำครับ เขาต้องการสร้าง จี ดี พี ให้ประเทศไทยด้วย สร้างการเติบโตให้ประเทศที่เขาไปเปิดสาขาด้วย เพื่อให้ประเทศเหล่านั้นเติบโตร่วมกันกับเกาหลีได้ นี่คือกลยุทธ์ที่สุดยอดนะครับ ไม่ใช่ทุกบริษัทที่จะมีกลยุทธ์แบบนี้นะ ซึ่งข้อสามครับเราจะเป็น Premier Company ครับ หรือเป็นบริษัทระดับโลก ซึ่งผมฟังจากข้อนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่คำพูดสวยหรูเนาะ แต่เขาบอกว่าบริษัทนี้ยึดมั่นด้วยความซื่อสัตย์ เพราะความซื่อสัตย์คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุด กลยุทธ์ที่ดีที่สุดนะครับ หลังจากผมเข้ามาในธุรกิจนี้สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะ สินค้าของเราคุณภาพสูงมาก แล้วก็ราคาไม่แพง และที่สำคัญนะครับ สินค้าที่ขายดีของเราเนี่ยทุกรายการผลิตนะ ไม่เคยเพิ่มราคาเลย ถามว่าในถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการน่ะ สินค้าท่านขายดีมาก แต่อย่าลืมว่าทุกๆ ปีวัตถุดิบมันขึ้น ท่านก็ต้องปรับราคาเพื่อให้ตามตลาดได้ แต่เราไม่เคยปรับราคาเลยครับ ถึงแม้สินค้าบางตัวของอะโทมี่เนี่ยจะมีปรับราคาบ้างเนาะ สิ่งหนึ่งที่เขาปรับเพิ่มตามคือจำนวนจำนวนสินค้าให้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป้าหมายบริหารของเราเนี่ยเป็นเป้าหมายที่แข็งแรงมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อหลังจากเห็นเป้าหมายแล้ว ทุกคนก็ต้องอยากรู้แล้วว่าประธานบริษัทเนี่ยจะนำพาเราไปได้แค่ไหนนะครับ ประธานบริษัทของเรานะครับ ชื่อดรปาร์คฮันกิลเนาะซึ่งท่านนะครับไม่ใช่บุคคล no name นะ ท่านเป็นถึงประธานสมาคมขายตรงประเทศเกาหลีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมาทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยไม่ใช่ว่าท่านไม่มีความรู้เลย ท่านมีความรู้มาแน่นมาก ท่านศึกษามาอย่างดีแล้วครับ ไม่งั้นท่านไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานสมาคมขายตรงเกาหลีได้เนาะที่สำคัญครับ ท่านได้รับเชิญนะครับ ให้เข้าไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสมาพันธ์ขายตรงโลก ซึ่งเป็นคนเกาหลีคนแรกในประวัติศาสตร์นะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะก้าวเข้าไปได้ และสมาพันธ์ขายตรงโลกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนยุโรป คนฝั่งอเมริกา เรารู้ดีอยู่แล้วว่าฝรั่งส่วนใหญ่จะมองเอเชียว่า ด้อยกว่าเขา อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับขณะผมไปเรียนนิวซีแลนด์อ่ะผมยังโดนคนท้องที่อ่ะเขาเหมารวมเขาเรียกผมว่า yellow monkey อันนี้คือคนนิวซีแลนด์เขาเรียกพวกผมนะเขาเหมารวมว่าพวกผมอ่ะคือคนจีนทั้งหมด แล้วเราเป็น yellow monkey ในสายตาพวกเขานะครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านได้ถูกเชิญเข้าไปเนี่ยมันการันตีเรื่องภาษีแล้วก็ดีกรีของท่านอย่างเต็มร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับท่านประธานเนี่ยได้รับรางวัลเป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพที่สุดถึง สี่ ปีซ้อน และเป็นบริษัทที่น่าทำงานที่สุดถึง สี่ ปีซ้อนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ประธานของเราเก่งแล้วก็นำพาเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งหลังจากเราเห็นบริษัทและเห็นเป้าหมายในการบริหารแล้ว เรามาดูพันธมิตรทางธุรกิจที่แข็งแรงครับ สถาบันแครีครับคือสถาบันวิจัยปรมาณูของเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยปรมาณูอันดับ สาม ของโลก อันดับ หนึ่ง คือสถาบันเซิร์นครับ หรือชื่อเต็มๆคือ European Organization for Nuclear Research นะครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นสถาบันที่วิจัยทุกอย่างเกี่ยวกับฟิสิกส์ เป็นสถาบันที่วิจัย subatomic ซึ่งเขามีเงินทุนจากยุโรปเยอะมากๆ ดังนั้นการเป็นที่หนึ่งของเขาไม่ใช่เรื่องแปลกครับ อันดับ สอง คือ ไอ เอ อี เอ ครับ เป็นสถาบันวิจัยปรมาณูที่แตกต่างจากที่อื่นหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้วิจัยอะไรเต็มร้อย เขาแค่คอยควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยของการวิจัยปรมาณูและนิวเคลียร์ระหว่างประเทศ ดังนั้นเราเปรียบเสมือนที่สองครับ เพราะว่าเราวิจัยเกี่ยวกับเรียกว่าพลังงานเหลือทิ้งของนิวเคลียร์เนาะ แล้วก็อินโนเวชันนะครับ พวกนวัตกรรมในที่ดึงออกมาจากนิวเคลียร์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแครี่ครับที่คอยดูแลแล้วก็วิจัยสินค้าให้เราดังนั้นอ่ะ ขอโทษนะครับ ดังนั้นนะครับสถาบันระดับนี้เป็นสถาบันที่ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่บริษัทอื่นจะสามารถดึงมาเป็น เขาเรียกว่าศูนย์วิจัยให้เราได้นะครับแครี่ครับจับมือกับโคมาโคเรียครับโคมาโคเรียเนี่ยคือโรงงานผลิตสินค้าที่มีมากกว่าร้อยปี แล้วก็เป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม ครับที่รับผลิตสินค้าให้กับแบรนด์ชั้นนำทั่วไปเนาะซึ่งเคาน์เตอร์แบรนด์ในห้างเนี่ยแทบทุกแบรนด์นะครับผลิตที่โรงงานนี้หมด จับมือกันครับเกิดเป็นโคมา บี เอส ครับโคมา บี เอส เนี่ยย่อมาจากโคมา Beauty and Health เนาะซึ่งโคมา Beauty and Health เนี่ยทำหน้าที่ในการผลิตสินค้าและส่งให้อะโทมี่จัดจำหน่ายครับเพราะฉะนั้นเรามีพันธมิตรที่แข็งแรงมากๆนะครับ ซึ่งด้วยพันธมิตรที่แข็งแรงครับด้วยการตลาดที่สุดยอดด้วยประธานที่เก่งเนาะส่งผลให้อะโทมี่ครับติด top สิบ ภายในเวลาแค่ สิบ กว่าปี ซึ่งไม่ใช่ทุกบริษัททำได้นะใน สิบ ใน สิบ top สิบ เนี้ยเราเป็นบริษัทที่อายุน้อยที่สุดแล้วนะครับน้อยมากๆ ใช้เวลาน้อยมากๆในการสร้างความสำเร็จนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราชาว ATOMY Thailand นะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าคุณไลอันได้รับเลือกให้เข้าไปเป็นคณะกรรมการบริหารสมาคมขายตรงไทยเนาะคือ ขอเสียงปรบมือนะครับ คือต้องบอกแบบนี้นะ ผมมีโอกาสได้คุยกับคุณไลอันตอนที่เราไปภูเก็ตเนาะเพราะว่าคนอื่นเขาลงน้ำหมดแต่ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะก็เลยไม่กล้าลง <laughs> ก็เลยนั่งคุยกับคุณไลอันบนเรือนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นครับคือเขามี mindset ที่กว้าง เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็ต้องบอกแบบนี้ว่าการมาประเทศไทยของคุณไลอันน่ะสร้าง Impact การทำงานให้เรามากๆครับเพราะปีนี้ประเทศเราเติบโตมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ต้องขอบคุณคุณไลอันเนาะที่เลือกประเทศไทยนะครับ ก็เรามาดูเรื่องจุดแข็งของแผนการตลาดดีกว่า อันนี้เป็นเงื่อนไขแล้วแล้วก็จุดแข็งนะครับ จริงๆไม่อาจจะเรียกว่าเงื่อนไข เพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยเนาะ บริษัทเรานะครับไม่มีค่าสมัครเลย ไม่มีค่าแนะนำด้วย หมายความว่าวันนี้ถ้าคุณมีแฟ้มรายชื่อเข้ามา ห้าพัน คน หรือว่า หมื่น คนก็ตามแต่ คุณมาสมัครสมาชิกเนี่ย แล้วคุณเอาชื่อเหล่านั้นไปขอเก็บค่าแนะนำบริษัทไม่จ่ายนะครับ เราไม่ต่อรองกับนโยบายที่ไม่ใช่กฎของบริษัทเนาะ แล้วก็ระบบระบบ ระบบ binary นะครับทำแค่เพียงสองสายงาน หนึ่งคนดูแลสองสายงานเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญไม่จำกัดชั้นลึกครับ ซึ่งข้อนี้ Imperial อี ดับเบิลยู บอกเลยว่า ถ้าไม่จำกัดชั้นลึกแล้ว ไม่มีค่าสมัครแล้ว คุณยังไม่สำเร็จคือเรื่องปาฏิหาริย์มากๆนะครับ จนวันนี้ผมเห็นแล้วว่าสิ่งที่ท่านพูดคือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็คะแนนสะสมส่วนตัวเนาะ เราสะสมได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่มีวันหมดอายุด้วย เรามีเพดานสูงสุดของรายได้ครับ ข้อดีของการมีเพดานสูงสุดของรายได้นะ คือหมายความว่าวันนี้เราจะเริ่มธุรกิจช้าคนอื่นยังไงก็ตามแต่ รายได้จะไม่ตกอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งครับ แต่ทุกคนจะมีรายได้เหมือนกัน วันหนึ่งเราจะไปอยู่ที่จุดสูงสุดมีรายได้สูงสุดเท่ากันทุกคน อันนี้คือความโปร่งใสของบริษัทนะครับ แล้วก็เราเป็นระบบ global one marketing ครับ หนึ่งคนนะทำได้ทั่วโลกเนาะ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าผมเรียนจบกลับมาจากนิวซีแลนด์ ตอนแรกไม่เคยคิดนะว่าจะได้กลับไปใช้ connection ในการเรียนมานะ แต่หลังจากมาทำอะโตมี่ครับ ผมก็ดึงเพื่อนมาเป็นผู้บริโภคได้เยอะเนาะ แต่การจะดึงเข้ามาทำธุรกิจในช่วงวัยผมเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก อันนี้ยากมากจริงครับ เพราะคนช่วงวัยผมเนี่ยส่วนหนึ่งเขาจะเก่ง เก่งในเรื่องของอีโก้นะครับ ไม่ใช่เก่งในเรื่องของความสามารถนะ อันนี้พูดถึงตัวเองนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้คือพื้นฐานของการทำงานเนาะ พื้นฐานของการทำงานของอะโตมี่ไม่ยากเลย ทุกคนต้องเริ่มจากการเป็นผู้บริโภคครับ เปลี่ยนที่จ่ายครับ แล้วเปลี่ยนเป็นผู้ใช้ประจำครับ หลังจากนั้นเริ่มเริ่มแนะนำบอกต่อเพื่อให้เกิดเป็นรายได้นะครับ แล้วก็เป็นนักธุรกิจอย่างเต็มตัว ไม่เคยมีใครทำอะโตมี่ได้สำเร็จ โดยที่ไม่เป็นผู้บริโภคนะ ไม่เคยมีใครสำเร็จในที่นั่ง leader ข้างหน้าแล้วไม่ใช้สินค้าเลยครับ เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องยากมาก เพราะฉะนั้นเริ่มต้นด้วย basic ครับ ใช้สินค้าจนชอบ ไปแนะนำบอกต่ออย่างมีคุณภาพนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ทีมงานเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นรายได้สี่ช่องทางของเราครับ ช่องทางแรกครับคือ General Commission คือรายได้รายวัน แต่จ่ายรายอาทิตย์ ทุกวันจะมีการคำนวณคะแนนครับ ถ้าท่านแต้มถึงเกณฑ์ที่กำหนด ท่านจะได้รับเงินในวันอังคารถัดไปเนาะ ช่องทางที่สองครับคือ Mastership Bonus ครับ รายได้ราย สิบห้า วัน หนึ่ง เดือนจ่ายโบนัสสองรอบครับ ซึ่งเยอะนะ ผมมองว่าเยอะ ใครทำงานประจำอยู่จะรู้เลยว่าการที่ได้โบนัสเดือนละสองรอบเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในธุรกิจนี้เลยนะ ในเรื่องในธุรกิจอื่นเลยนะ แต่อะโตมี่ให้ท่านได้ถึงเดือนละสองรอบนะครับ ช่องทางที่สามครับคือ Mastership Bonus ครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นรางวัลการขึ้นตำแหน่ง ซึ่งเป็นเงินสดที่ก้อนใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเท่าไหร่ ช่องทางที่สี่ครับคือคนที่เปิดศูนย์การเรียนรู้ ช่องทางนี้จะเป็นสำหรับเป็นเงินสนับสนุนสำหรับค่าน้ำค่าไฟนะครับ ซึ่งอันนี้ครับเป็นตารางรายได้รายวัน วันนี้ผมจะให้ดูช่องซ้ายสุดกับช่องขวาสุดพอ ช่องซ้ายสุดคือ พี วี ส่วนตัวครับ พี วี ส่วนตัวคือตัวบ่งบอกขั้นรายได้ว่าท่านสามารถตัดรายได้ได้วันละเท่าไหร่ ช่องขวาสุดครับเป็นรายได้เป็นรายได้ของรายได้ต่อวันเนาะซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดร้อยบาทจนถึง สี่หมื่น บาท ทุกท่านครับ พี วี ส่วนตัวเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่ หมื่น จนถึงสองล้านสี่เนาะ หมื่น อยู่ที่ประมาณสักหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าตารางนี้มันมีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไม่ว่าวันนี้ครับท่านจะสมัครสมาชิกวันนี้หรือเมื่อห้าปีที่แล้วไม่ว่าท่านจะมี พี วี ส่วนตัวเท่าไหร่จะ หมื่น หรือสองล้านสี่ทุกคนได้รับความเท่าเทียมจากบริษัทเหมือนกันครับทุกคนสั่งซื้อสินค้าในราคาสมาชิกเท่ากันทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือความโปร่งใสที่บริษัทมีให้นะไม่เหมือนบริษัทที่ทั่วๆไปที่เมื่อคนมีตำแหน่งสูงคนที่มียอดส่วนตัวสูงสามารถซื้อสินค้าได้ถูกกว่าท่านซึ่งบีบบังคับให้คนที่มาใหม่ต้องโอนเงินไปฝากคนเหล่านั้นให้ซื้อสินค้าให้ครับบางทีโชคดีเขาให้สินค้าบ้างบางทีโชคร้ายเขาแบกเงินหนีย้ายบริษัทไปเลยแต่บริษัทนี้ครับทุกคนได้รับความเท่าเทียมเท่ากันซื้อเฮโมฮิมกล่อง สามพัน บาทเท่ากันทุกคนนะครับ ซึ่งอันนี้ครับเป็นรายได้ช่องทางที่สามเนาะเป็นรางวัลการขึ้นตำแหน่งครับซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าเอเวอเรจของคนที่สำเร็จธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ปี การที่ท่านทำงาน ห้าถึงสิบ ปีแล้วได้รับโบนัสถึง สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเนี่ยผมมองว่าเยอะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ธุรกิจที่หาได้ง่ายๆครับที่ท่านจะได้ทำงานเฉลี่ยได้ประมาณปีละสี่ล้านเนาะแต่ที่มากกว่านั้นครับในรายได้ระหว่างทางก่อนที่ท่านจะสำเร็จถึง Imperial เนี่ย ได้เป็นร้อยล้านอยู่แล้วครับ เพราะอย่าลืมว่ารายได้เดือนละสามล้านนะล้านกว่าถึงสามล้านต่อเดือนผมว่ามันเยอะมากครับมันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมเป็นคนอายุสามสิบสองที่ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างและเลือกธุรกิจนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหลังจากเราเห็นแผนดีแล้วครับสิ่งสุดท้ายเรามาดูเรื่องระบบดีก่อน ถามว่าระบบคืออะไร ระบบคือเครื่องมือที่เปลี่ยนให้รายได้ Active ไปเป็นรายได้ Passive รายได้ Passive คืออะไรครับรายได้ Passive คือรายได้ที่เขาเข้าแม้แต่ตอนที่เราหลับแม้แต่ตอนที่เราป่วยแม้แต่ตอนที่ร่างกายเราทำงานไม่ไหวนั่นคือ Passive Income ครับซึ่ง Passive Income หลักๆจะมาจากคนที่มีอสังหาริมทรัพย์ครับมีรายได้ลิขสิทธิ์ครับมีดอกเบี้ยและเป็นบล็อกเกอร์นะครับแล้วก็ธุรกิจเครือข่ายครับต้องบอกแบบนี้ว่าคุณพ่อผมมีอพาร์ตเมนต์เนาะ ทุกวันนี้ก็เป็น Passive Income การที่จะมี Passive Income เดือนละแสนถึงสองแสนได้เนี่ยท่านจะต้องสร้างอพาร์ตเมนต์ลงทุนไปไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะครับและปัจจุบันค่าที่มันขึ้นทุกปีเนาะแต่การทำ Atomy ครับ สิ่งเดียวที่ท่านต้องลงทุนคือเวลา เข้าระบบ แล้วก็ตั้งใจทำ มันง่ายมากนะเพราะเราไม่ต้องลงทุนเงินอะไรเลยเนาะซึ่งสิ่งที่อันนี้คือระบบสู่ความสำเร็จของ Atomy นะครับ Atomy มีระบบสู่ความสำเร็จที่ชัดเจนครับเรามี Good Good Morning Atomy นะครับที่เป็นคลิปตอนเช้าเนาะมีศูนย์การเรียนรู้ครับมี One Day Seminar ครับมี Success Academy ครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่า ไม่ว่าท่านจะเก่งแค่ไหนสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องทำคือการเข้าระบบผมเคยเป็นคนหนึ่งครับไม่ชอบเข้าระบบเลยเพราะผมมองว่าผมหา พี วี ได้เยอะขายได้เยอะ แต่ไม่ใช่ทุกคนในทีมเราที่จะขายได้เหมือนเราดังนั้นการเข้าระบบจะเป็นการที่ทำให้ทีมงานเดินตามเราแล้วก็ทำเขาเรียกว่ามีทิศทางในการทำงานร่วมกันได้นะครับซึ่งวันนี้ผมอยากจะบอกว่า หลังจากที่ผมเห็น สี่ ดี มาทั้งหมดนะ สี่ ดี ของบริษัทนะครับบริษัทดีสินค้าดีระบบดีและแผนดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมกล้าพูดวันนี้นะครับคือบริษัทของเราเนี่ยไม่มีคู่แข่ง สาเหตุที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าอะโทมี่เคยบอกว่าด้วยคุณภาพสินค้าเท่ากันเนี่ยไม่มีใครครับ ที่จะแข่งราคาเท่าแข่งกับราคากับเราได้นะ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าต่อให้วันนี้มีบริษัทใดก็ตามมาเปิดธุรกิจเหมือนอะโทมี่ครับทำสินค้าเหมือนกันราคาเท่ากันแข่งแผนการตลาดเหมือนกันเราก็ชนะ เพราะว่าสินค้าทุกชิ้นที่ออกมานะครับมันมีส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของท่านประธานครับถามว่าเวลาวันนี้สินค้าใหม่ออกมาเนี่ยท่านท่านดูข้างกล่องไหมว่ามาจากโคมาหรือมาจากโอรสเราไม่ดูแค่เป็นตาอะโทมี่มาทุกคนซื้อแล้วครับเพราะทุกคนมั่นใจในสิ่งที่ประธานเลือกให้เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านประธานปาร์คฮันกิวเนี่ยคือ branding ที่ชัดเจนและเป็น brand loyalty ของอะโทมี่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกลัวใครนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับผมอยากจะบอกว่าการทำธุรกิจอะโทมี่เนี่ย ไม่ได้ยากและไม่ได้ง่ายแต่สิ่งหนึ่งคือท่านต้องเรียนรู้ที่เรียนรู้ที่จะรู้ความต้องการของตัวเองก่อนว่าวันนี้ท่านต้องการอะไรจากธุรกิจที่ท่านทำถามว่าวันนี้ยกตัวอย่างนะครับท่านบอกท่านอยากกินหมูกรอบท่านจะพาตัวเองไปอยู่ในร้านที่มีหมูกรอบเพื่อให้ได้กินหมูกรอบการทำงานก็เช่นกันครับถ้าวันนี้ท่านบอกว่าท่านอยากได้ สามแสนคะแนนต่อวันเนี่ยท่านจะรู้ตัวเองว่าท่านจะต้องพาตัวเองไปอยู่ตรงไหนเพื่อให้เกิด สามแสนคะแนนต่อวันถ้าท่านทำเป้ารายวันสำเร็จได้ทุกวันเป้ารายสิบห้าวันการทำตำแหน่งเนี่ยมันจะง่ายมากแต่ถ้าท่านผัดวันประกันพรุ่งครับรายวันไม่จบวันนี้ก็ไม่จบพรุ่งนี้ก็ผัดไปอีกเป้าหมายรายสิบห้าวันไม่ต้องคิดครับท่านไม่ได้โบนัสแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ทำเป้ารายวันให้ได้ก่อนครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำนะผมย้ำทุกครั้งนะครับที่มีโอกาสได้พูดเนาะผมอยากจะบอกว่าตอนนี้สังคมประเทศไทยอ่ะมันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูงมาก วันนี้ครับสินค้าที่ทำออกมาเนี่ยผู้ประกอบการทำออกมาเพื่อขายคนรวยมากกว่าขายคนไม่มี ซึ่งตอนนี้นะครับบ้านแถวบางนาเนาะหลังละสี่ร้อยล้านนะครับสี่ร้อยล้านนะ ขายหมดตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จคอนโดห้องละสามสิบล้านครับแถวบางนาขายหมดตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จแต่ทาวน์โฮมครับหลังละสองล้านถึงสามล้านครับโครงการเสร็จเป็นปีแล้วยังขายไม่หมดคอนโดห้องละล้านเก้าครับตึกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วยังขายไม่หมดเพราะฉะนั้นวันนี้คนมีเงินเยอะขึ้นครับเยอะขึ้นมากๆและท่านต้องถามตัวเองนะครับว่าตอนนี้ ท่านสู้กับภาวะที่ความเหลื่อมล้ำทางสังคมตรงนี้ไหวไหมนะครับผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคสมัยที่โทรศัพท์หนึ่งเครื่องเนี่ยซื้อมอเตอร์ไซค์ได้สองคันนะผมเพิ่งไปพยายามจะจอง iPhone มันเนี่ยจองไม่ได้นะครับเพิ่งมาเจ็ดหมื่นเพราะมันหมดแสดงว่าคนไทยมีเงินมากนะเปิดขายห้าทีหมดละ เราอยู่ในยุคที่โทรศัพท์หนึ่งเครื่องซื้อมอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคันนะ แล้วก็เราอยู่ในยุคที่กระเป๋าถือคุณผู้หญิงหนึ่งใบนะครับซื้อรถยนต์ได้หนึ่งคันเราอยู่ในยุคที่นาฬิกาหนึ่งเรือนของคุณผู้ชายเนี่ย ซื้อบ้านได้หนึ่งหลังนะครับเราอยู่ในยุคที่ความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยกำลังกระทบเราทุกทุกที่เลยครับท่านต้องถามตัวเองครับว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยท่านจะเป็นคนที่คิดเหมือนเดิมลำบากเหมือนเดิมนั่งรองบจากรัฐบาลเหมือนเดิมแล้วก็ลำบากโดยที่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยหรือว่าท่านเนี่ยจะใช้อะโทมี่เป็นเครื่องมือครับและก้าวขึ้นไปอยู่เหนือความเหลื่อมล้ำตรงนั้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้อะโทมี่อยู่ตรงหน้าแล้วครับเลือกไม่เลือกอยู่ที่ท่านนะครับเงินสามล้านบาทต่อเดือนอยู่ตรงหน้าเอาไม่เอาก็อยู่ที่ท่านครับแล้วพบกันที่มาเลเซียครับ